ออกเดินทางแล้วจากบ้านขามเปียถนนบ้านขามเปียนี่ไปแต่งงานหลานชาย ส่งหลานชายไปหาเจ้าสาว อำเภอพิบูลพุ่นครับ ส่งสเป้ไปเนี่ย นายอภิ อภิวัต
อิทธิวัฒน์
กาละโอคะไอที่วัดนาละโอคะผู้สาวเพิ่น นางสาว ยังอะโฟกซื้อโฟกเดินทางแล้วออกเดินทางจากทางมันคำเปียเลยนี่กำลังเดินทาง กำลังเดินทางออกทายถ้ำหนทางไอ้เบื้องน้ำตัว ว่าไปใส่มาใส่นี่เดินทางออกจากวันขามเปีย โอ้รถขั้นไปก่อนที่แลนเร็วหายจ่อยเลยอย่าไปไล่เขาเลย
แดดจ้ะ
แดดซองแล้วก็ อันนั้นเนาะ ทีนี้ในถนนหมู่บ้านขามเปียกอยู่ยังมันถึงถนนใหญ่เดินทางก็ไปสู่ถนน สี่เลนขึ้นไปตะการอุบลตะการไปแล้วเดี๋ยวก็ฮอดแล้วครับแล่นบ่เกินสองนาที น้ำลายทางก็มีอูสอมรถมีโรงงานข้าวปุ้น โรงทำน้ำ แล้วไปอยู่เถินเนาะ
แม่
ครับไอ้พวก บ่พอชั่วโมงเนาะแล่นนี่เนาะ
ชั่วโมงหนึ่ง เออ ขับรถมาเปิดไฟนอก
จี้เข้าไปจี้เข้าไป <laughs> ให้พ่อบอกครับว่าเมฆไปอยู่วะ
น่าจะเอารถไปเองไปเปลี่ยน
พี่น้องไปกันเบิดตัว มีรถคู่คน เราก็จะกลับมาทำบุญกฐินแล้วอาจุม
อืม
เราออกเงินไปละหลายบาท
เขาทอดมือใด
มืออื่นทอด
อ๋อมือนี้ตั้งกอง
มือตั้ง ตัวนี้เลี้ยวซ้ายขึ้นมาทางการครับไปยูเทิร์นครับ ไปยูเทิร์นครับ บ้านขามเปียกยูเทิร์นครับชากปากทางของข้าคา คือมั่วแถววะ
มันบ่โฟกัสเอาออกไม่ดิ พ่อซูมคักโพด ซูมออกครับโหดเลย เอาออกไหม
เออแจ้งได้บัด มันบ่มีแสงแดดมันครับ นี่มายูเทิร์นทางสิขึ้นไปตะการครับนี่ต้องไปยูเทิร์น กลับลงเมืองอุบลได้บัดกลับลงเมืองอุบล เดินทางอีกเป็น ร้อยกว่ากิโลพุ่นแหละ นี่ยูเทิร์นนี่ตรงปากทางเขาบันคำคาเขาเอิ้นบันคำคา สวนเห็ดตะการ สวนเห็ดตะการ รถเจ้าว่าวไปแล้วว่า
ไปจะเสาไปแล้ว
มุ่งเดินทางสู่เมืองอุบลแล้วตอนนี้ เดินทางเข้าสู่เมืองอุบลแล้วอยู่นี่ในเขตตำบลขามเปียอยู่ เดี๋ยวนี้อยู่ในเขตตำบลขามเปีย แล่นออกมานี่สี่นาทีเลย
มา
เขตตำบลขามเปียนี่ปากทางเข้าบ้านขามเปียนี่ มาตรการกับมายูเทิร์นนี่อีกนี่เลยปากทางขามเปียมาหน่อยหนึ่งนี่นี่เลี้ยวเข้าไปนี่อีกงอกลับขึ้นมากับวันขามเปียนี่ ทางตรงนี้ ผู้สำหรับสิเดินทางมาบ้านขามเปียมาตรการนะครับ ผู้บ่จักผู้จักก็บ่เป็นหยังดอก ผู้บ่จักแต่คิดอยากมาทางนี้ อยากมาเที่ยวมาเบิ่งหมู่บ้านมาเบิ่งชุมชน ไปข้างหน้านี่ก็ ใกล้จะข้ามริมเซ่แล้วล่ะอีกแป๊บเดียว วิทย์ลำเซ่ก็ เป็นเขตอำเภอใหม่ไปอีก ตัวนี้เขตอำเภอตะการอยู่ ทางเขาสวยงามอยู่ สี่เลนตำบลขามเปียนี่ก็ยูเทิร์นอีกอันหนึ่งอีกนี่ ยูเทิร์นกลับลงเมืองอุบลนี่ ที่ที่บ้านโน้นให้เขาเอิ้นบ้านโน้นให้ บ้านโน้นให้ตำบลขามเปียอำเภอตะการนี่ครับ บ้านโน้นให้ตำบลขามเปียอำเภอตะการ ถึงวันท่าโอแหวงแล้วโรงพยาบาลท่าโอแหวงที่นี่ สตท่าโอแหวง เดี๋ยวคือวิเขตตำบลขามเตี้ยแล้ว อันนี้ลำเซบกนี่ลำเซบกนี่ มาจากอำนาจพุ่นนะครับลำเซบกมาจากอำนาจพุ่น ลำเซบก เบิดเขตอำเภอละการแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งไม้อีกเบิ่งคลิปไม้อีก